โอเคครับสวันนี้ก็อยู่กับผม Assassin Gamer TV วันนี้ผมจะมา ให้ดู มอดนะครับ เปิดไปแล้ว โอ้โหเสียงดังหน่อยก็ต้องขออภัยแล้วถ้ามีเสียงลมด้วยก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมลง shader ไว้ นี่ครับ แล้วก็ มี ยา speed เป็น จัม นี่ครับผมสามารถวิ่งเร็วครับ speed 10โอเค นี่มันก็จะมีโอเคสำหรับวันนี้ขอ อ๋อผมลืมบอกเดี๋ยวส่วนลิ้งเดี๋ยวผมจะให้ไว้ใต้คลิปครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ